สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ ตาดีกันเหลือเกินนะ คลิปใส่กระจกแน่ยังมีคนเห็นหน้าผมอีก ไม่เป็นไร เห็นแค่เงาเงา วันนี้มาดูกันเป็นโตโยต้านะครับ Fortuner นะ มีเสียงดังนะตะกี้ขับมานี่ดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 170,000 กิโล นะครับ มีเสียงดังที่หน้าเครื่องนะ แต่ว่าตอนแรกไม่มีไฟอะไรโชว์นะ แต่ตอนนี้ไฟมันมาแล้ว นี่ ไฟรูปแบตเตอรี่มาแล้ว นะ ลองมาทายกันดูทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะ ทำให้ดูหลายคลิปเลย เกี่ยวกับเรื่องเสียงดังที่หน้าเครื่องของวีโก้ อาการตอนแรกคันนี้ก็คือ เสียงดังเฉยๆนะ แต่ว่าดังดังมากเลย ดังคล้ายๆกับลูกรอกตัวมีขาตัวเร่งสายพานเนี่ย นะมีปัญหา ลองไปเร่งเครื่องดูดิ เร่งแล้วก็ปล่อย จะได้ยินเสียงขึ้นมาเลย อันนี้มันเงียบลง เงียบลงมากเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จอดเครื่องเย็นแป๊บเดียวจอดไม่ถึง5 นาที นะเห็นไหมได้ยินอยู่ไหม เร่ง ได้ยินเนาะ เอาเร่งอีก เร่ง เสียงคล้ายๆเหล็กสีกับเหล็กนะครับ วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะสำหรับ รถยนต์ Toyota Vigo นะครับ Vigo ก็ช่าง Fortuner ก็ช่าง หรือไม่ก็ D4D นะครับ ถ้ามีเสียงผิดปกติ นะลักษณะนี้ เลขไมล์ก็ประมาณสักแสนปลาย200,000ประมาณนี้นะ วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นเลยก็ มาดูที่ การชาร์จไฟนะมาดูที่การชาร์จไฟนะครับ หลายคนสงสัยนะว่าเอ๊ะเสียงดังแล้วทำไมมันไปเกี่ยวอะไรกับการชาร์จไฟของไดชาร์จมาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นี่ตัวนี้นะ เครื่องเช็คไฟชาร์จเลือกไปที่ Charging Test นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องวิเคราะห์แป๊บหนึ่งอ้าวเร่งเครื่อง 2,500 รอบ ติดต่อกัน 5 วินาทีเห็นไหมดังขึ้นดังสนั่นเลย เร่งเครื่องปุ๊บกด test เสียงจะดังขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นไหม พอ ตอนนี้คือเครื่องวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าไม่มีไฟชาร์จออกมาจากไดชาร์จแล้วนะครับ นี่คือเป็นไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่อย่างเดียวเลยนะก็นำข้อมูลชุดนี้มาวิเคราะห์นะว่าเสียงที่มันดังขึ้นมาเนี่ย มันมาจากอะไรนะมันเป็น โรคประจำตัวของรถยนต์โตโยต้านะโดยเฉพาะ 1KD 2KD โดยเฉพาะเลยนะครับเป็นโรคประจำตัวของเขา แล้วก็เป็นอาการที่เกิดได้กับรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นลูกปืนนะมูเล่ลูกปืนที่ไดชาร์จเขาเรียกว่ามูเล่ overrun cut นะ ที่ฝ่ายอะไหล่แจ้งมาเขาเรียกว่า overrun cut นะ ก็เดี๋ยวรื้อให้ดูแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
ทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ สันนิษฐานนะว่าเป็นที่ตัวไดชาร์จนะ หรือ Alternator นี่เป็นไงภาษาอังกฤษต้องได้นะช่างทุกวันนี้ นะครับ สำหรับ โรคประจำตัวของเขานะ Vigo D4D นะครับไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ไปจนถึงนู่นแหละ Revo นะมูเล่ไดชาร์จเนี่ยชอบมีปัญหานะครับเพราะว่า มูเล่เป็นมูเล่แบบมีลูกปืนหรือเขาเรียกว่า overrun cut นะครับลองไป search ในอินเทอร์เน็ตนะ ชื่อนี้นะเรามาดูกันวิธีการทดสอบนะครับ พอรื้อตัวไดชาร์จออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เป็น ลูกบล็อกนะครับ เสียบเข้าไป นะ คันนี้เนี่ยไฟมันไม่ชาร์จนะชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้าง นะครับ เอาลูกบล็อกสวมจับที่ตัวมูเล่ดิ เห็นไหม เห็นไหมไม่เกาะแล้ว พอสายพานมันพาวิ่งไปเนี่ยมันวิ่งแต่ตัว มูเล่ชั้นนอกนะมูเล่ชั้นในที่ไปพ่วงกับเพลาของไดชาร์จเนี่ยมันไม่หมุนแล้วนะครับ ทำให้เกิด ไฟรูปแบตเตอรี่เนี่ยโชว์ขึ้นมานะไม่มีไฟเนี่ยออกมาจากตัวไดชาร์จแล้วนะตะกี้วัดครั้งแรกเนี่ยมันบอกว่าชาร์จ low ก็คือ ชาร์จต่ำ แต่พอจอดพักสักแป๊บหนึ่ง มาเช็คดูอีกทีหนึ่งก็คือบอกว่า no output ก็คือไม่มีไฟออกจากตัวไดชาร์จเดี๋ยวมาดูลูกที่มันปกติกัน มันไม่ร้อนหรอกเอาออก นี่นะของใหม่ หมุนไปมันจะหมุนได้แค่ข้างเดียวนะครับเห็นไหม อีกข้างหนึ่งจะไม่ไป อีกข้างหนึ่งจะเกาะไปทางมูเล่เลยแล้วก็จะฟรีข้างหนึ่งนี่แค่นี้เองนะครับ พวกเนี้ยอายุการใช้งานก็จะอยู่ประมาณสักแสนกว่าถึง200,000กว่าโลประมาณนี้นะเสียกันทุกคันอ่ะ นี่วิธีถอดอ่ะเอาบล็อกลมมา วิธีการถอดนะแล้วก็ข้อควรระวังเดี๋ยวจะบอก ถ้าไม่มีบล็อกลมก็ถอดยากหน่อย นะ บล็อกลมมายิงออกเลย โอเคออกแล้ว นี่แค่นี้เอง เห็นไหม นี่หน้าตาของเขา ของใหม่ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก่อนใส่ก็ดูด้วยนะ ตัว ทางด้านหลังตรงคอเนี่ยนะครับถ้าเป็น Vigo ตัวแรกๆหรือว่าเป็น D4D เนี่ยมันจะมีแหวนนะมีแหวนรองทางด้านหลังเนี่ย ต้องถอดแหวนออกด้วยนะครับเพราะว่ามูเล่รุ่นใหม่ๆที่ ผลิตออกมาขายเนี่ยเป็นมูเล่คอสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าลืมถอดออก ตัว มูเล่เนี่ยมันจะ ร่องมันจะคาดเคลื่อนกับ ตัวมูเล่สายพานพวกมูเล่เข้าเหวี่ยงอะไรอย่างนี้นะ แล้วจะทำให้สายพานเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับสายพานมันจะไม่ลงร่องตัวที่อยู่กับมูเล่เนี่ยนะบางทีสายพานอาจจะกระเด็นหลุดออกมาเลยนะเคยเห็นอยู่หลายๆคันนะครับที่ช่างนะลืมถอดนะลืมถอดแหวนออก แหวนตรงคอเนี่ย ต้องระวังดีๆถอดทิ้งด้วยนะถ้ามันมีเนี่ย ต้องวัดด้วย ดูความสูงของมูเล่เนี่ย ว่า คอมันสูงเท่ากันหรือเปล่า เห็นไหม อันนี้เปรียบเทียบให้เห็น นะของใหม่กับของเก่า จะสูงเท่ากันนะครับ เพราะว่าของแท้โตโยต้าที่ผลิตออกมาขายปัจจุบันเนี้ย จะเป็นรุ่นคอสูงทั้งหมดเลยนะอย่าลืมนะถ้าดูตรงนี้ถ้ามันมีแหวนถอดทิ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวดูกัน วิธีการใส่ มาดูวิธีการใส่นะ วิธีการใส่ ก็ ตอนเอาออกก็ยิงออกตอนใส่ก็หมุนเข้า นี่นะ หมุนเข้าไปตอนนี้มันตึงมือแล้วนะครับ ตอนยิงเข้าเนี่ยสำคัญอย่างหนึ่งนะอย่าเอามือจับมูเล่ไว้อย่างนี้ นะครับเดี๋ยวมูเล่จะอายุสั้น เดี๋ยวจะพังไวอ่ะยิงกระชากปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดสัก 3-4 รอบ ยิงออกทำไมล่ะช่างอาร์ม อ่ะมาดูวิธีการใส่นะ เทคที่2ในขณะที่ยิงเนี่ยอย่าไปจับไว้อย่างนี้นะครับปล่อยมัน ปล่อยมูเล่เลยให้มันอิสระนะ ร้อนเอา ยิงเข้าเลยยิงกระชากประมาณสัก 2-3 รอบ อีกนิดนึง พอนี่แหละแค่นี้นะครับไม่หลุดแล้วไม่ไปไหนหรอก นี่เห็นไหม ลองทดสอบดู หมุนซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วก็ อีกชิ้นส่วนหนึ่ง นะที่ห้ามลืมใส่นะครับฝามัน ฝาตัวกันฝุ่นนะนี่ ฝากันฝุ่นตัวนี้อย่าลืมใส่เด็ดขาดนะครับ ต้องปิดไว้ให้เขาด้วยนะ นี่อย่างนี้ เพราะว่ามันจะกันพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยที่สมมติเราวิ่งไปไม่รู้ว่าไปลุยฝนลุยน้ำอ่ะเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไปในตับลูกปืนตรงนี้นะครับแล้วจะทำให้ลูกปืนเนี่ยอายุสั้น นะ เดี๋ยวจะเสียเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมไปเปลี่ยนมาของแท้นะแต่ว่าทำไมใช้ได้ไม่ถึงแสนกิโลเลย นะก้มลงมาดูสักนิดนึง ถ้าไอ้ฝาตัวนี้หายเนี่ยไปหาซื้อใส่นะครับตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะกี่สิบบาทนะ ต้องใส่ด้วยนะใส่ให้เขาคืนด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะลูกปืนแตกไวนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูทดสอบเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ได้วิธีการเช็คถ่านแล้วก็ไดโอดข้างหลังเอาตัวทีมา ถอด พี่ถอดเดี๋ยวผมจับให้พี่ ไหนๆรื้อออกมาแล้วก็ตรวจเช็คมันซะให้เรียบร้อยนะครับดูซิว่ามันมีความผิดปกติในส่วนอื่นไหมถ่านเราเหลือเยอะเหลือมากน้อยแค่ไหน นะ ตรวจดูซะเพราะว่าอยู่ในรถมันเช็คไม่ได้ อันนี้แถมให้วิธีการตรวจเช็คถ้าเกิดว่ารถยนต์ของเรามีอาการที่ว่าไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมานะอย่าไปหลงเปลี่ยนแบตนะช่วงปีที่แล้วเนี่ยผมเจอเยอะเลยบ่อยเลยที่ว่า พอแบตไฟรูปแบตโชว์ปุ๊บไปเปลี่ยนแบตสวยทีนี้ไปสั่งช่างเปลี่ยนแบตเลย แล้วมัน ไม่ตรงประเด็นอะ เพราะว่าตัวไดชาร์จเนี่ยมันเสียมันไม่ได้เตือนว่าแบตเสียนะ การที่ดูไดโอดนะเราดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขยายให้การที่ดูไดโอดดูตรงนี้นี่นะ พวกขามันเนี่ยมัน ระเบิดออกมาไหมขาไดโอดมันแยกออกมาจากเม็ดพวกนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไดโอดระเบิดก็คือ มีวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นโดยใช้มิเตอร์เนี่ยผมลงไว้ในคลิปนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ เนี่ยดูตรงนี้นะ ว่ามัน ระเบิดหรือเปล่า มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะ เม็ดไดโอดเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่เนี่ย1 2 3 4 5 6ต้องตรวจสอบทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งข้างในฝั่งข้างในก็แง้มๆดูอย่างนี้นะ ส่วนถ่านไดชาร์จเอาถอดสิช่างอาร์ม ถ่านไดชาร์จถอดยังไง เอาไขควงคมๆนะขันอย่าไปใช้ไขควงแบบปลายแบบทู่ๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน นี่นะ นี่ แบบนี้คือยังใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยน ไปเอาตัวคลิปหนีบกระดาษมาดิ เดี๋ยวจะบอกวิธีการใส่ด้วย นี่เดี๋ยวเอา ก่อนประกอบคืนก็เอาลมเป่าๆทำความสะอาดมันสักหน่อยมีทั้งฝุ่นทั้งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ทำความสะอาดสักนิดนึง วิธีการใส่ถ่านไดชาร์จนะ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับก็คือคลิปหนีบกระดาษดัดให้มันตรง แล้วก็วิธีการใส่ใส่ยังไงช่างอามใส่ให้ดูดิ เอามาให้กูดูด้วยสิ เดี๋ยว เห็นไหมนี่ ทางด้านหลังมันจะมีรูให้แย่นะครับมันจะทะลุข้างหน้าตรงนี้เอาลองแย่ให้ดูหน่อย แย่แล้วก็เอานิ้วกดนะ กดถ่านไว้ด้วย นี่เห็นไหม ง่ายๆนะครับ นี่ มันก็จะกดถ่านไว้ ตอนใส่ก็กดลงไปเลย อย่าเพิ่งเอาออกนะเอาใส่น็อต ดันเข้าไปให้แน่น ใส่ตัวนี้ก่อนค่อยย้ำแน่น วิธีการใส่น็อตถ้าชิ้นงานมันมีน็อต2ตัวก็ใส่ให้ครบ2ตัวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปย้ำตัวใดตัวหนึ่งให้มันแน่น ทีนี้ก็ขันแน่นได้เลย นี่เอา นี่ แค่นี้เองแล้วก็ดึงออกนะ คลิปหนีบกระดาษเนี่ยใช้กับงานช่างยนต์เยอะนะเยอะหลายงาน เช็คเครื่องยนต์ก็ได้เช็คโค้ดเช็คอะไรได้หมดนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาสอนถ้าใครอยากรู้นะว่าใช้ไอตัวลวดเส้นเดียวเนี่ย เช็คโค้ดเครื่องยนต์ยังไงเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะเอามาสอนเช็คโค้ดก็ได้เช็คABS ก็ได้ดับไฟ ตัว 4 win ของ D-Max 4x4 ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เขาไม่ค่อยสอนกันนะถ้าอยากรู้ เกี่ยวกับการใช้คลิปหนีบกระดาษเป็นเครื่องมือพิเศษเนี่ย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะกด Subscribe ด้วยก็ดีนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บ ตัวนี้ฝา เราก็ใส่คืน ตัวนี้มันอยู่ข้างล่าง อย่างนี้เห็นไหม แค่นี้เอง หมุนน็อตใส่ ก็ขันน็อตเข้าไปเดี๋ยวจะให้ดูหลังจากที่เราเปลี่ยนมูเล่ข้างหน้าแล้วนะ ทดสอบดูซิว่าเสียงมันดังอีกไหมแล้วก็ ไฟชาร์จที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งประกอบก่อน
A few moments later.
ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพานด้วยนะ สายพานเริ่มจะไม่ไหวแล้วลูกค้าก็ สั่งเปลี่ยนเลย นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ใส่สายพานเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูซิว่า มัน เสียงมันเงียบไหมนะครับ แล้วก็มีไฟโชว์อีกไหมตะกี้ไฟรูปแบตมันโชว์ขึ้นมานะ แป๊บหนึ่ง อย่าลืมนะรถยนต์ Toyota D4D Vigo Revo นะ เนี่ย ไฟรูปแบตเตอรี่ลงแล้วนะครับลงเรียบร้อย เสียงก็เงียบนะ เสียง เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะเสียงเงียบมากๆอ่ะเร่งเครื่องสิเดี๋ยวนะแป๊บนึง เข้าเครื่องก่อนเครื่องสแกน เครื่องตรวจสอบแบตเตอรี่ นะ ผมชอบนะชอบเครื่องยนต์ตัวนี้เสียงมันเพราะเสียงเพราะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เสียงเครื่องยนต์เพราะมาก เอาเร่งเครื่อง 2,500 รอบ เร่งติดต่อกันเป็นเวลา 5 วินาทีนะ ก่อนหน้านี้คือ no output นะครับไม่มีไฟชาร์จออกจากตัวไดชาร์จตอนนี้ยัง charging low อยู่นะครับ ก็คือ ไฟในหม้อแบตเนี่ยมันยังน้อยนะ ต้องสตาร์ท run ไว้สัก แป๊บหนึ่งนะครับให้ตัว ไดชาร์จเนี่ยมัน เข้าหม้อแบตดีๆก่อนแต่ว่าดู ไฟที่ออกมานะ แตกต่างจากตอนแรกก็คือ ตอนติดโหลดเนี่ย 13.26 นะครับ ตอนไม่มีโหลดก็คือ 13.61 นี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องเรายังฟ้อง charging low อยู่ก็คือลูกค้าวิ่งมาเนี่ยแบตเตอรี่ไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมันน้อยมากนะครับ น้อยก็สตาร์ทเครื่อง run ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงนะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบชาร์จหรือเปล่านะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เช็คเลยนะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็จะอ้างอิงไฟในหม้อแบตด้วยแล้วก็กระแสไฟที่ไดชาร์จปั่นเข้ามาด้วยตอนแรกก็คือเป็น no output นะ ตอนนี้ยัง low อยู่นะครับแต่ว่าเสียงหายไปแล้วนะ ตอนแรกนี่เสียงดังมากเลยเป็นเสียงแบบเหล็กสีเหล็กเลยนะครับ นี่ง่ายๆนะสำหรับรถยนต์โตโยต้านะครับ Vigo Fortuner Tiger D4D แล้วก็ Revo นะ Revo ก็รู้สึกจะใกล้จะเสียกันแล้วแหละนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์นะก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกด Subscribe ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะ ตอนนี้ก็แสนกว่า Subscribe แล้วนะขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตาม สำหรับใครที่อยากรู้นะว่า ตัวลวดเป็นเส้นๆเนี่ยตัวคลิปหนีบกระดาษเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับรถยนต์นะ สามารถเช็คโค้ดเบื้องต้นก็ได้นะ เช็คโค้ดเบื้องต้นได้สามารถดับไฟกองโซล่าก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถดับไฟตัว ที่มันขึ้นมาของ Isuzu นะครับ D-Max 4 Win นะไฟเกี่ยวกับ 4 Win ที่เตือนขึ้นมาเนี่ยดับได้นะก็กดไลค์กันเยอะๆนะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีใช้นะโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดกระดิ่งให้กันนิดนึงถ้าเกิดว่ามีเทคนิคการซ่อมเป็น วิธีการดูแลรักษารถยนต์หรือเป็นเคสแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ